อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับที่อ่าผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทไทยนะครับที่ได้ถอนมาเมื่อกี้กดถอนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเงินก็เข้ามาเรียบร้อยละในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับอ่าโอนเงินนะครับในส่วนของ Bitkub นะครับเข้าบัญชีธนาคารนะครับสำหรับอ่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการโอนเงินเข้าธนาคารนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร และก็จะรวมไปถึงการขายเหรียญคริปโตนะครับในส่วนของ Bitkub นะครับในส่วนของ Bitkub เนี่ยใครที่สมัครแล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตน หรือว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อ ทู เอฟ เอ ตรงนี้เราจะต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนก่อนครับอย่างเช่นการยืนยันตัวตนเราจะต้องยืนยันให้ผ่าน และก็เชื่อมต่อในส่วนของ ทู เอฟ เอ ให้เรียบร้อยนะครับและก็สิ่งสำคัญก็คือการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารของเราให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องยืนยันก่อนนะครับถ้าเราไม่ยืนยันเราจะไม่สามารถใช้ในการรับเหรียญคริปโตได้ หรือว่าใช้ในการฝากถอนเงินได้นะครับผมเราจะต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมสำหรับวิธีการนะครับก็ให้เรามาดูที่ wallet ก่อนนะครับกดไปที่เมนู wallet นะครับตรงนี้เลยนะเมนู wallet อันที่สามหรือว่าอันที่สี่นะครับนี่อันที่สี่นะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนดูเหรียญที่เรามีอยู่นะครับเป็นเหรียญคริปโตนะครับเหรียญคริปโตอะไรเรามีอยู่เราก็เอามาขายได้นะครับผมถ้าเราไม่รีบขายหรือว่าเราอยากจะเก็บสะสมก่อนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราเลยนะครับส่วนตัวเนาะผมจะทำเป็นยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับในส่วนของการขายเหรียญคริปโตว่าต้องขายแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็มีเหรียญที่ผมอยากจะขายให้ดูอยู่นะครับในส่วนของ บี ซี เอช นะครับเราก็กดเข้าไปที่ บี ซี เอช นะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะมีราคาของเหรียญคริปโตให้เราดูเนาะตัวนี้เป็นราคาต่อหนึ่งเหรียญนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับผมอันนี้เป็นค่าเงินบาทไทยนะครับ ที เอช บี ค่าเงินบาทนะครับเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับจะมีคำว่าซื้อขายนะครับถ้าเราจะซื้อเราก็กดไปที่ซื้อนะครับการซื้อมันก็จะมี limit market นะครับ limit ก็คือการตั้งราคาซื้อนะครับอ่าอย่างเช่นเราใส่งบลงไปที่ หนึ่งพัน อันนี้เงินที่เราจะซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับในราคาของเหรียญคริปโตเหรียญนี้เราจะซื้อในราคาเท่าไหร่เราก็ใส่จำนวนลงไปตรงนี้อย่างเช่นเราจะซื้อในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เหรียญ บี ซี เอช ตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมครับเราก็ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับถ้าเหรียญราคาตกเมื่อไหร่ทางระบบนะครับมันจะทำการซื้อเหรียญให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดซื้อเองนะครับเพราะว่าเราได้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นการตั้งแบบ limit ต่อไปเป็นแบบ Market นะครับแบบ Market นะครับผมมันจะซื้อในราคาณปัจจุบันที่มันขึ้นอยู่นะครับราคาในตลาดทันทีเลยนะครับมันก็จะซื้อในทันทีนะครับอันนี้เราไม่ต้องอไปตั้งราคานะครับเราก็สามารถกดใส่เงินแล้วเราก็กดซื้อได้เลยนะครับเรามาดูที่ขายนะครับสำหรับการขายตรงนี้นะครับผมมันก็เหมือนกับการซื้อเหมือนกันเนาะเป็นการตั้ง limit และก็แบบ Market นะครับ limit ก็คือการตั้งราคาขายก็คือเราจะขายเรามีเท่าไหร่หรออย่างเช่นเนี่ยผมมีตามนี้ผมจะขายทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมอยากจะตั้งราคาที่ สองหมื่น ถ้าราคาเหรียญขึ้นไปที่ สองหมื่น นะครับผมก็จะได้เงินตามที่เขากำหนดเลย สามามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าเราจะขายในราคาปัจจุบันนะครับโดยที่ไม่ต้องต้องตั้งราคาขายเลยก็ได้ ให้เรากดแบบ Market นะครับและเราก็กดขายเงินได้เลยนะครับผมกดขายได้เลยนะกดโอเคได้เลยนะครับกดโอเคนะครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยและการขายเหรียญประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับให้เรากดไปตรงคำว่า wallet นะครับสำหรับยอดเงินนะครับที่เราขายมานะครับมันจะอยู่ตรงคำว่า ที เอช บี หรือว่าค่าเงินบาทนั่นเองนะครับสำหรับยอดเงินตรงนี้ก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้จากการขายเหรียญคริปโตนะครับผมขายเหรียญเนียไปนะผมก็ซื้อถูกแล้วก็ขายแพงไปนะครับก็ซื้อในช่วงราคาที่มันตกนะครับตกมาสักประมาณสองร้อยนะครับผมก็ซื้อไปห้าสิบกว่าเหรียญเนาะในส่วนของช่วงที่ราคามันตกนะครับแล้วก็ตั้งขายไว้ที่ราคาหกร้อยบาทนะครับจากสองร้อยขึ้นไปหกร้อยเนี่ยผมก็ได้กำไรมานะครับก็ได้ประมาณนี้ผมก็เอามาแบ่งใช้จ่ายนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการถอนเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันหรือว่ายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรนะครับไปทำให้เรียบร้อยก่อนเนาะให้เรากดถอนเงินตรงนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของบัญชีธนาคารที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับผมช่องด้านล่างตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่เป็นจำนวนเงินที่เราต้องการโอนค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับผมเราก็ควรที่จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับการโอนเงินนะครับผมก็แนะนำนะครับสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทขึ้นไปครับอยากโอนสักร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนค่าธรรมเนียมมันก็ไม่คุ้มละนะครับผมให้เราเก็บสักสามร้อยขึ้นไปเนาะในการโอนเงินเข้าธนาคารนะครับโอเคนะครับผมก็จะถอนไปทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผมสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่รหัสหกหลักนะครับจาก ทู เอฟ เอ ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับเราก็เข้าไปเอามาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรหัสหกหลักนะครับเราจะต้องเข้ามาเอาในส่วนของแอปนี้นะครับที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้นะครับผมพอเราได้รหัสมาแล้วเราก็ใส่ลงในช่องได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการแจ้งเตือนเนาะว่าทางระบบนะครับได้โอนเงินเข้ากระเป๋าหรือว่าเข้าบัญชีของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับที่เราได้ถอนเงินเข้ามานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเดี๋ยวเราจะเปิดดูในส่วนของบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับในส่วนของยอดเงินที่เราถอนเข้ามานะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทไทยนะครับที่ได้ถอนมาเมื่อกี้กดถอนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเงินก็เข้ามาเรียบร้อยละในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นการถอนเงินนะครับในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะครับที่เราได้ขายแล้วก็โอนเงินจาก Bitkub เข้ามานะครับบริษัท Bitkub นะครับผมตัวนี้ที่ทำการโอนเงินเข้ามานะครับโอนจริงนะครับผมสำหรับการถอนเงินเนาะโอเคนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการขายแล้วก็การโอนเงินเข้าธนาคารนะครับในส่วนของ Bitkub นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ